สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับคุณครูปาในห้องเรียนออนไลน์นะคะ วิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ในคลิปวิดีโอของวันนี้นะคะ ก็จะเป็น EP ที่ 3 นะคะ ของนักเรียนชั้นป.2 นะคะ ที่เราได้มีการออกแบบนะคะตัว My Story หรือเรื่องราวเกี่ยวกับของเราไว้แล้วนะคะ ซึ่งครั้งก่อนหน้านี้นะคะ เด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการสร้างตัวละครนะคะ แล้วก็การสร้างฉากหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ครูปาจะมาสอนวิธีการทำให้ตัวละครนะคะ หรือตัว sprite ของเราที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยที่เราวาดขึ้นมาเนี่ยนะคะเขาสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างง่ายๆนะคะ ซึ่งการเคลื่อนที่ใน Scratch เนี่ยไม่ได้มีในรูปแบบเดียวนะคะ ก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำความเข้าใจไปนะคะ อันดับแรกเมื่อเด็กๆเปิดเว็บไซต์ Scratch ขึ้นมานะคะ เด็กๆก็จะต้อง sign in ใช่ไหมคะ sign in ลงชื่อเข้าใช้อะไรให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อลงชื่อเข้าใช้แล้ว เด็กๆไม่ต้อง create งานขึ้นมาใหม่นะคะ งานที่เป็นตัว sprite กับตัวฉากมันคืองานเดียวกัน มันคือโปรเจกต์เดียวกันนะคะ มันคือตัวงานตัวไฟล์เดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปทำตัวละครไว้ 1 ไฟล์ อย่าไปทำฉากหลังไว้อีก 1 ไฟล์นะคะ มันจะไม่สามารถเอามารวมกันได้นะคะ เพราะฉะนั้น ใครที่ครูปาให้แก้ไขอะไรไปแล้วก็โอเคเด็กๆก็ส่งกลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณเด็กๆทุกคนด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีการนะคะ เด็กๆก็มาที่ตัว My Stuff ตรงนี้นะคะ นี่กล่องโฟลเดอร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิก เพื่อที่จะเปิดตัวไฟล์งานของเราที่เราสร้างไว้ที่มันมีอะไรคะ ที่มีฉากหลังและตัวละครของเราอยู่นะคะนี่ครูปาเจอแล้วนะคะ ของครูปาก็คือ My Story ตัวนี้เห็นไหมคะ เราก็คลิกที่ See Inside ตัวนี้เพื่อเข้าไปที่โปรแกรมเพื่อเข้าไปที่โปรเจกต์งานของเรานะคะ เห็นไหมคะ เปิดมานะคะครูปาบอกแล้วว่าเด็กๆอ่ะควรจะตั้งชื่อตรงนี้ นะคะ เวลาที่เราทำสร้างโปรเจกต์หรืออะไรเงี้ย เราควรจะตั้งชื่อตรงนี้เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาในครั้งต่อๆไปนะคะ แล้วเด็กๆก็ไม่ควรจะสร้าง sprite ไว้ที่ งานหนึ่งนะคะ แต่ฉากหลังไปอยู่อีกงานหนึ่งอย่างนี้นะคะ มันจะไม่สามารถเอามารวมกันได้ เวลาเขียน code มันก็จะเขียน code ได้แค่ตัว sprite นะคะ โอเค คลิปนี้จะเป็นการเขียน code ให้กับแค่ตัว sprite นะคะ เพื่อให้ตัว sprite เนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ นะคะ ยังไม่รวมถึงฉากหลังนะ เป็นแค่ตัว sprite นะคะ ซึ่งตัว sprite ของครูปามีทั้งหมด 3 ตัวนะคะ เด็กๆจะเขียนคำสั่งเหมือนกันหมดเลยก็ได้ทั้ง 3 ตัวนะคะ หรือจะเขียนคำสั่งที่มันแตกต่างกันออกไปบ้างก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันไปทีละอย่างนะคะ อันดับแรกวันนี้สิ่งที่ครูปาจะต้องบอกเด็กๆก่อนนะคะ ครูปาจะต้องแนะนำก่อนนะคะว่าตัว Scratch ของเราเนี่ยนะคะ ขนาดของ Scratch เนี่ยค่ะ เด็กๆดูนะ เดี๋ยวนะคะไปย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวปาปิดไว้ก่อน นะคะ เด็กๆดู โฟกัสที่ตัวแกนที่เป็นสีน้ำเงินกับสีส้มที่เป็นเส้นนะคะ ใน Scratch เนี่ยเขาจะถูกแบ่งออกเป็น2แกนนะคะ2แกนในการเคลื่อนที่ก็คือแนวตั้งและแนวนอน นะคะแนวตั้งและแนวนอนนะคะนี่แนวตั้งก็คือเส้นนี้เส้นสีน้ำเงิน นะคะที่เรียกว่าแกน y คือการเคลื่อนที่ในแนวตั้ง นะคะแล้วก็อีกหนึ่งแกนนะคะก็คือแกน x นะคะแกน x นะ ชื่อมันก็คือเป็นตัวอักษรเพื่อให้เรียกง่ายเฉยๆนะคะไม่ได้เป็นเรื่องของสมการอะไรนะนะคะก็จะเป็นแกน x ที่เป็นแนวนอนการเคลื่อนที่ในแนวนอนหรือการเคลื่อนที่ซ้ายขวา นะคะเขาเรียกว่าการเคลื่อนที่ในแกน x ก็คือแกนแนวนอนนั่นแหละเด็กๆจำง่ายว่าคือแนวนอนนะคะถ้าแนวตั้งก็คือแกน y นะคะเคลื่อนที่บนลงล่างล่างขึ้นบนเนี่ยนะคะก็เป็นการเคลื่อนที่ในแนวตั้งนะคะที่เป็นแกน y Scratch จะมีอยู่2แกนแบบนี้ นะคะซึ่ง2แกนที่ครูปาพูดถึงเนี่ยนะคะตัว แกนแนวตั้งเนี่ยค่ะเห็นไหมคะมันจะมีตัวเลขกำกับอยู่เด็กๆเห็นไหมด้านบนสุดเนี่ยค่ะด้านที่เป็นสุดขอบเวที เราจะเรียกมันว่าเวทีเนาะ stage นะคะสุดขอบเวทีด้านบนตรงนี้ นะคะสุดขอบเวทีข้างบนตรงนี้เห็นไหมคะก็จะเท่ากับมีค่าเท่ากับ x เนี่ยเป็น0ถ้าตรงกลางนะคะเด็กๆจำแค่ค่า y พอนะคะแนวตั้งเนี่ยจำแค่ค่า y ก็คือ y เนี่ยมีค่าเท่ากับ180เห็นไหมคะด้านบนนะคะตัวเลขมันจะเป็น180นะคะส่วนด้านล่างเนี่ย นะคะ ถ้าล่างสุดเลยเนี่ยล่างสุดของขอบเวทีเนี่ยนะคะก็จะเท่ากับลบ180นะคะอันนี้เด็กๆจำไว้คร่าวๆเฉยๆว่า ในแกน y นะคะคือแกนแนวตั้งนะคะที่มีค่า y เนี่ยอยู่บนสุดเนี่ยคือ180นะคะด้านล่างเนี่ยคือลบ180นะคะ ส่วนในแกนแนวนอนนะคะคือแกน x นะคะซ้ายกับขวาเนี่ยนะคะด้านขวาเนี่ยขวาฝั่งนี้นะคะเห็นไหมตัวเลขมันจะเป็น x นะคะเท่ากับ240นะคะส่วนในแกน x ในทางซ้ายเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็นลบ240เด็กๆสังเกตนะ ค่าตัวเลขมันจะตรงข้ามกัน นะคะค่าตัวเลขมันจะตรงข้ามกันเห็นไหม ถ้าสมมุติว่าครูปาบอกว่าครูปาให้ตัวละครตัวนี้ นะ ตัวนี้นะคะตัวละครตัวนี้นะ ดูนะสมมุตินะคะครูปาให้ตัวละครตัวนี้นี่ตัวสีชมพูเนี่ยนะคะเดินเคลื่อนที่จากซ้ายนี่ฝั่งซ้ายนะซ้ายเดิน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 ไปขวานะคะเขาเรียกว่าการเคลื่อนที่ในแนวนอน นะคะนี่นะจากซ้ายไปขวาแบบนี้เรียกว่าการเคลื่อนที่ในแนวนอน นะคะเคลื่อนที่จากไหนล่ะ นะคะเคลื่อนที่จากไหนเคลื่อนที่จากตำแหน่ง x นะคะนี่ ลบ240ก็คือซ้ายสุดเลย นะคะถ้าซ้ายสุดเลยก็คือลบ240เลยค่ะนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าคือลบ240หรือยัง นะคะเด็กๆดูตรงนี้เวลาเราวางตัวละครนะให้เด็กๆสังเกตตรงนี้ เห็นไหมคะ x ตรงนี้ ตรงนี้นะก็จะเท่ากับ ลบ219ถ้าลบ240จะอยู่ตรงไหนเด็กๆลองค่ะ ใส่ตัวเลขเข้าไปว่า240นี่คือลบ240ตัวละครจะอยู่ตรงนี้นะคะ เดินทางไปเรื่อยๆเห็นไหมคะตัวเลขเนี่ยจากลบมันจะเป็นบวกค่ะ มันจะเป็นบวกมันจะเป็นบวกนะคะถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าตำแหน่งตรงนี้ที่เขายืนอยู่คือ x เท่าไหร่เด็กๆก็เอาตัวละครนะคะมาวางเช็คง่ายๆค่ะเอาตัวละครมาวางนะคะแล้วก็เห็นไหมคะ ตรงนี้จะบอกค่าทั้งแกน x และแกน y ของตำแหน่งที่ตัวละครตัวนี้ยืนอยู่ นะคะนี่บอกตำแหน่งเห็นไหม x อยู่ในตำแหน่งที่ลบ109 y ลบ42นะคะทำไมเราจะต้องรู้ตำแหน่งตรงนี้นะคะก็เวลาที่ครูปาบอกว่า เด็กๆคะอยากให้ตัวละครนะคะมันเดินเคลื่อนที่เนี่ยเด็กๆก็จะได้รู้ว่าตัวละครอยู่ในตำแหน่งตรงไหน นะคะเนาะ อาจจะไม่ได้จำได้ในวันนี้ทั้งหมดนะคะในคลิปนี้ทั้งหมดแต่ว่าเวลาที่เด็กๆทำไปเรื่อยๆฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะเด็กๆจะเข้าใจในเรื่องของ แกน x กับแกน y นะคะมันคือการเคลื่อนที่ในแนวตั้งและแนวนอนนะคะ แบบนี้เห็นไหม สังเกตตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะแล้วเราเอาตัวละครไปวางเห็นไหมถ้าอยู่ข้างบนเห็นไหมคะตัวเลขมันก็จะไม่ติดลบแล้วนะคะแบบนี้อันนี้คือตำแหน่งในแกน x และแกน y นะคะเด็กๆสามารถดูอีกครั้งหนึ่งในใบงานก็ได้นะคะแล้วก็ในเว็บไซต์โค้ดคิดของครูปาเนาะครูปาลงรายละเอียดแบบ เป็นที่เป็นตัวผังตัวของเวทีเนี้ยให้แล้วนะคะ มาเดี๋ยวครูปาลบ stage ออกแป๊บหนึ่งนะคะ ทีนี้เนื่องจากว่างานของเราเนาะครูปาให้เด็กๆส่งงาน2ครั้งแล้วนะคะก็คืองานที่เป็นตัว sprite นะคะครั้งที่1แล้วก็ครั้งที่2นะคะเป็น backdrop นะคะเป็นฉากอย่าลืมนะว่ามันคืองานเดียวกันนะคะมันคือตัวโปรเจกต์เดียวกันอยู่ในงานเดียวกันนะคะ ทีนี้เมื่อเด็กๆได้แบบนี้มาแล้วนะคะ ครูปาบอกว่าในแบบฝึกหัดอะค่ะเราจะทำทั้งหมด4ฉากใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นฉากที่เป็นตรงนี้นะคะเด็กๆจะต้องมีทั้งหมด4ฉาก นะเด็กๆจะต้องมีทั้งหมด4ฉากนะคะถ้าสมมติว่าใครที่ ยังทำไม่ครบนะคะเด็กๆก็ทยอยทำ นะคะเด็กๆก็ทยอยทำให้ครบ4ฉากเนาะนะคะทำให้ครบ4ฉากเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวครูปาจะให้เทคนิคในการ Copy นะคะเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะคะ สมมุติว่า สมมุติว่าเด็กๆมี ตอนนี้เด็กๆมี backdrop 2อันใช่ไหมคะ เด็กๆมี backdrop แบบนี้2 backdrop แล้วนะ 1 กับ 2 ใช่ไหมคะอ่ะแบบนี้นะ เด็กๆต้องการอีก1 backdrop แต่ว่าตัว backdrop ที่3เนี่ยก็ยังมีเค้าโครงของต้นไม้แบบนี้อยู่นะคะ วิธีการนะทำได้2วิธีนะคะ คือ 1 คลิกขวานะคะที่ backdrop ที่ต้องการ copy คลิกขวานะคะ เลือก duplicate ตัวนี้นะคะแบบนี้ก็จะได้ backdrop ที่มันเหมือนกันเนี่ยออกมาอีก1 backdrop ก็คืออีก1ฉากเนี่ยเหมือนกันเลยเห็นไหมคะ3กับ2เนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ เด็กๆไม่ต้องกังวลนะว่ามันเรียงลำดับไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวเวลาเราไปเขียน code เดี๋ยวเราค่อยเลือกตำแหน่งของ backdrop เอานะคะแบบนี้ อีกวิธีหนึ่งคือนะคะ เราใช้เครื่องมือ select นะคะ เราใช้เครื่องมือ select นะ แล้วก็ copy แบบนี้ค่ะนะคะลากมาคลุมแบบนี้เลยนะคะ ทั้งหมดแบบนี้ แล้วค่อยกด copy นะคะ แล้วก็กด copy แบบนี้เห็นไหมคะ จากนั้นกด paste เราก็จะได้เห็นไหมฉากออกมาแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ นี่คือการ copy นะคะ แต่ว่าถ้าเราต้องการ copy มาวางในฉากแบบนี้ค่ะ เราจะต้อง paint ขึ้นมาก่อนนะคะ นี่ paint ฉากเปล่าขึ้นมาแบบนี้นะ จากนั้นกลับมาที่ฉากที่เราต้องการ copy ใช่ไหมคะ เมื่อกี้ครูปาบอกว่าเราต้องการ copy แบบนี้แต่วิธีนี้ไม่ได้แนะนำนะคะสำหรับการ copy ฉากทั้งหมด ถ้าฉากทั้งหมดเนี่ยให้เลือกเป็น duplicate จะง่ายกว่านะคะสมมติว่าครูปาต้องการ copy แค่ต้นไม้ตรงนี้นี่นะต้นไม้ตรงนี้นะคะครูปาก็เลือกรูปร่างที่ครูปาต้องการ copy นะคะกด copy แบบนี้ คลิก copy แล้วนะคะ จากนั้นมาเปิด backdrop ที่ 4 ที่เราเปิดขึ้นมาไว้ แล้วก็กด paste เห็นไหมคะ นี่ต้นไม้ตัวนี้ก็จะมาแล้วนะคะ นี่เห็นไหมเราไม่ต้องวาดใหม่ก็ได้นะคะ นี่มาแล้วแบบนี้นะคะได้แล้วเห็นไหมนี่คือวิธีการ copy นะคะครูปาให้เทคนิคไปเนาะเดี๋ยวหลังจากที่เด็กๆดูวิดีโอนะคะ เด็กๆก็ค่อยๆเริ่มทำฉากให้ครบทั้ง4ฉากตามที่เด็กๆออกแบบไว้ในแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ค่อยมาเขียน code ก็ได้ หรือจะเขียน code ให้กับตัว sprite สักหนึ่งตัวก่อนนะคะ แล้วค่อยวาด backdrop ให้ครบก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเด็กๆทำอะไรได้ก่อนเนาะโอเคนะคะอ่ะมาปาพูดไปเยอะแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียน code กันเลยนะคะอ่ะก่อนที่เด็กๆจะเขียน code นะคะ เด็กๆเลือกก่อนนะว่าต้องการให้ sprite ไหนเคลื่อนที่นะคะ เมฆพระอาทิตย์ หรือว่าตัวละครที่เป็นตัวคนตัวนี้ อยากให้ตัวไหนเคลื่อนที่คลิกเลือกตัวนั้นก่อนสำคัญมากนะคะ ถ้าเขียน code ผิดตัว คำสั่งมันก็จะผิดไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องดูดีๆนะคะว่าเด็กๆเลือกเขียน code ให้กับตัวไหนตัวละครตัวไหนนะคะ ใครที่มีตัวละครตัวเดียวก็เขียนตัวเดียวค่ะ แต่ใครที่มีตัวละคร 2 ตัว 3 ตัวเหมือนครูปาก็เขียนไปทีละตัวนะคะ เขียน code ไปทีละตัวค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆทำค่อยๆดูคลิปตามไปเนาะ ตรงไหนที่ไม่เข้าใจสอบถามครูปาได้ตลอดเลยนะคะอ่ะครูปาต้องการเขียนให้กับก้อนเมฆปาอยากให้ก้อนเมฆก้อนนี้ค่ะนะครูปาอยากให้ก้อนเมฆก้อนนี้ลอยเคลื่อนที่แบบนี้ค่ะ ลอยเคลื่อนที่ เดี๋ยวเด็กๆเขียนคำสั่งเหมือนครูปาก่อนนะคะ ก็คือให้ตัวละครเนี่ยเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวานะคะ เมื่อชนขอบและก็จะกลับมาคืนนะคะ ชนขอบกลับไปทิศทางเดิม ชนขอบกลับไปทิศทางเดิมนะคะ วันนี้ครูปาจะสอนเขียน code แบบนี้นะ ก็คือการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เมื่อชนกับขอบก็ให้เคลื่อนที่กลับมานะคะ วนอยู่แบบนี้นะคะอ่ะเมื่อเด็กๆเลือกตัว sprite แล้วที่ต้องการเขียน code นะคะ เด็กๆก็มาที่เมนู code ตรงนี้ คลิก code ตรงนี้นะคะ ดูนะ ปกติเนี่ย การเขียน code อะค่ะ ถ้าเป็นการเคลื่อนที่จะอยู่ในคำสั่ง motion นะคะ motion คือการเคลื่อนที่นะคะ motion เนี่ยก็โอ้มีเยอะมากเลยนะคะ ตัวสีฟ้าๆเนี่ยนะคะ ทั้ง move turn นะคะ go to เราค่อยๆทำความเข้าใจไป เด็กๆไม่ต้องกังวลเวลาเด็กๆเขียน code นะคะ เด็กๆสามารถลองผิดลองถูกได้นะคะ ถ้าลองทำตามครูปาแล้วเข้าใจแล้วว่าอ๋อ code แบบนี้มันคือการเคลื่อนที่เหมือนที่ครูปาบอก เด็กๆอยากจะลองใส่ code อื่นเพิ่มเติมลงไป ก็ใส่ลงไปได้นะคะ เพราะว่ามันสามารถลบทิ้งได้นะคะ เด็กๆครูปาบอกว่าจะให้ตัวเมฆเนี่ยลอยเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ เคลื่อนที่จากซ้ายไปขวาชนขอบแล้วก็ลอยกลับมาเนาะ อันดับแรกนะคะ เราต้องมากำหนดก่อนว่าจะให้เคลื่อนที่เนี่ยเคลื่อนที่แบบไหน ก็คือการ move นะคะ เห็นไหม วิธีการใช้งานนะคะ เด็กๆคลิกเลือกนะ คลิกเลือกที่คำสั่งนะคะ ลากค้างไว้ค่ะ แล้วก็เอามาวางตรงนี้ ตรงไหนก็ได้นะคะ ในพื้นที่ตรงเนี้ยเราก็วางนะคะ เมื่อเราวางแบบนี้เห็นไหม มันจะเป็นคำสั่งคำว่า move 10 step นะคะ ก็คือการเคลื่อนที่ไป 10 step ไปข้างหน้าเนี่ย 10 step นะคะ หรือเคลื่อนที่ไปมาเนี่ย เคลื่อนที่ 10 step นะคะ ตรงนี้ตัวเลขตรงนี้เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้ค่ะ เด็กๆสังเกตนะก้อนเมฆของครูปานะคะ ตอนนี้ก้อนเมฆอยู่ตรงนี้นะ ก้อนเมฆอยู่ตรงนี้นะคะ ปากดที่ move ตรงนี้1ครั้ง คลิกที่ move 1ครั้ง เห็นไหม เห็นก้อนเมฆไหมคะ ก้อนเมฆมันขยับ เห็นไหมคะ แต่มันขยับมาทางซ้ายใช่ไหมคะ เพราะเรายังไม่ได้กำหนดว่าให้มันไปซ้ายหรือไปขวาก่อน ใช่ไหมเพราะฉะนั้น move เรารู้แล้วว่ามันคือการเคลื่อนที่ดูนะ move เรารู้แล้วว่ามันคือการเคลื่อนที่ เราจะมานั่งคลิกอย่างนี้ไหมคะ เวลาที่เราเขียน code ไปแล้ว ไม่ค่ะนะคะ เราก็จะทำให้มันลอยอัตโนมัตินี่แหละ วิธีการก็ move เนี่ยคือการเคลื่อนที่เรารู้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็มากำหนด ว่าจะให้เขาเริ่มต้นเคลื่อนที่ตอนไหนนะคะ ก็ตอนไหนล่ะ ก็ตอนที่เรากดธงนี่ไงนะคะ เรากดธงตัวนี้ ธงที่เป็นธงสีเขียวนะคะ เราก็มาที่คำสั่ง events ตัวนี้ นะคะ ที่เป็นสีเหลืองๆนะ ถ้าเด็กๆจำคำที่ครูปาพูดไม่ได้นะคะ ให้เด็กๆสังเกตสี นะคะ ถ้าเป็นสีออกเหลืองๆแบบนี้จะเป็นการกำหนดเหตุการณ์เริ่ม นะคะ เหตุการณ์ในการเริ่มนะคะกำหนดเหตุการณ์ เราก็เลือกนี่ค่ะ เวนธงสีเขียวตัวนี้ นะคะเอามาวางแบบนี้นะ ดูนะปาจะทดสอบให้ดูนะคะ เมื่อเราวางแล้วดูนะปากดธงสีเขียวดูตรงนี้จะได้มองชัดๆ กดธงสีเขียว เห็นไหมคะ กดหนึ่งครั้งเนี่ยธงสีเขียวมันก็เนี่ยก้อนเมฆมันก็จะขยับขยับ ขยับแบบนี้ ดูนะ สังเกตนะ ตัวละครอื่นจะไม่ขยับ นะคะ เพราะอะไร เพราะเราเขียน code ให้ที่ก้อนเมฆ นะคะ เราไม่ได้เขียน code ที่พระอาทิตย์หรือตัวเด็กผู้หญิง เพราะฉะนั้นเขียน code ที่ตัวไหนตัวนั้นจะเคลื่อนที่ นะคะ เลือกก่อนว่าจะเขียน code ให้กับอะไร ถ้าครูปากดธงนะกดธงคือขยับกดหนึ่งครั้งขยับหนึ่งครั้งกดหนึ่งครั้งคือขยับหนึ่งครั้งปาไม่อยากนั่งกดบ่อยๆครูปาก็อยากให้เป็นการให้มันลอยเคลื่อนที่ตลอดเวลาเลยนะคะ การลอยเคลื่อนที่ตลอดเวลาเขาเรียกว่าการทำซ้ำ ถ้าเด็กๆจำได้ใน code.org จะมีคำสั่งวนซ้ำคือคำสั่ง loop ใช่ไหมคะ ที่เป็นคำสั่ง forever ถ้าเด็กๆจำได้นะคะ นั่นแหละมันคือการทำซ้ำ ซึ่งคำสั่งเหล่านั้นจะอยู่ในเมนู control นะคะ ที่เป็นสี เหลืองเข้มแล้วกันนะคะ นี่สีนี้นะ control นะคะ ตัวนี้นะ มันจะมีคำสั่ง เยอะเลยนะคะ แล้วก็จะมี forever นะคะ ที่เป็นคำสั่งการทำซ้ำตลอดนะคะทำซ้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะคะทำซ้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอาทำซ้ำไปไว้ตรงไหนต่อตรงนี้ได้ไหมครูปา ไม่ใช่ค่ะคำสั่งอะไรก็ตามที่อยู่ข้างใน forever คือคำสั่งที่มันทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะคำสั่งอะไรก็ตามที่อยู่ในนี้นะ ดูนะ ดูนะคะครูปากดธงสีเขียวครั้งเดียว เห็นไหมกดธงสีเขียวครั้งเดียวนะคะ มันก็จะลอยเลยนะคะดูนะ เห็นไหมปรากฏธงสีเขียวครั้งเดียวดูนะคะ มันก็จะลอยเห็นไหมแล้วพอไปชนขอบปุ๊บมันก็หยุด เห็นไหมคะมันไปไหนไม่ได้มันไปต่อไม่ได้ เพราะเรากำหนดแค่ให้เขาเคลื่อนที่ไป10 step ถูกไหมคะ เห็นไหมถ้าเคลื่อนที่5ล่ะครูปาจะเคลื่อนที่แบบไหนมาดูความแตกต่าง เคลื่อนที่5นะ เห็นไหมคะความเร็วใช่ไหมเด็กๆดูนะ นี่คือ5เห็นไหมคะถ้า10แบบเมื่อกี้ดูนะให้เห็นความแตกต่าง สีธงเขียวนี่คือการเริ่มต้นนะคะการกดเริ่มลองเทสดูนะคะ เห็นไหมถ้าเด็กจะให้เขาหยุดเด็กๆก็กดสีแดงคือการ stop นะคะ นี่คือ ความเขาเรียกอะไรความเร็วในการเคลื่อนที่นะคะก็เลือกตัวเลขนะอยากให้เป็นตัวเลข เคลื่อนที่ช้าๆตัวเลขก็ต้องน้อยอย่างสมมุติว่า2เห็นไหมก็จะเคลื่อนที่ช้าลอยช้าๆลอยช้าๆแบบนี้นะคะเห็นไหมแบบนี้ได้แล้ว แต่ ตอนต้นครูปาบอกไปว่าครูปาอยากให้ก้อนเมฆเนี่ยมันลอยกลับไปกลับมากลับไปกลับมานะคะตอนนี้เรารู้แล้วว่าคำสั่ง move เนี่ยมันคือการเคลื่อนที่ไปในทางใดทางหนึ่ง นะคะไปในทางใดทางหนึ่งเนาะ แล้วก็คำสั่ง forever เนี่ยนะคะจะช่วยให้ก้อนเมฆเนี่ยลอยเคลื่อนที่ได้ตลอดเวลา นะคะจะทำให้คำสั่งที่อยู่ข้างใน forever เนี่ยทำงานตลอดทำงานทำงานไปเรื่อยๆเหมือนสั่งให้ กินมีคำสั่งกินอยู่ใน forever ก็จะกิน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 ไปเรื่อยๆจนกว่าจะสั่งให้หยุด นะคะทีนี้ทำยังไงล่ะถึงจะให้เป็นลอยไปชนขอบแล้วกลับมานะคะ ชนขอบนะขอบเวทีนะลูกนะ ทำยังไงนะคะเราก็จะทำไงดีคะเราก็จะ ให้เขาเนี่ยใช้คำสั่งนี้นะ อยู่ที่ motion เหมือนเดิมค่ะนะคะการเคลื่อนที่อยู่ที่ motion หมดเลยนะคะเคลื่อนที่ชนขอบนะคะและเด็กๆก็เลื่อนเมาส์ลงมานิดนึงนะคะเลื่อนลงมาหน่อยนึงเลื่อนลงมาหน่อยนึงจะมีคำสั่งที่ชื่อว่า if on edge bounce นะคะ if on edge หมายความว่าถ้าชนขอบ if on edge ก็คือถ้าชนขอบนะคะจะให้เด้งกลับมา bounce มันคือการเด้งใช่ไหมเด็กๆก็คือให้เด้งกลับมานะคะเด็กๆก็คลิก คำสั่งมาแบบนี้ นะคะ เอาไว้ตรงไหนเอาไว้ใน forever เหมือนกันค่ะนี่เห็นไหมเป็นการลากคำสั่งมาแล้วก็วางต่อ นะคะ คล้ายๆกับการเล่น code.org เลยเนาะนะคะคล้ายๆกันเลยวิธีการใช้งานนะคะก็คือลากคำสั่งมาวาง ดูนะ ดูนะคะ เมื่อเขาชนขอบนะคะเห็นไหมเขาก็จะลอยกลับไปคืนค่ะ เมื่อเขาชนขอบดูนะชนขอบปุ๊บ กลับมาคืนนะคะแบบนี้ก็จะลอยไปเรื่อยๆลอยไปเรื่อยๆแบบนี้ นะคะเห็นไหมลอยไปเรื่อยๆแบบนี้ โอเคนะคะน่าจะพอเข้าใจเห็นไหมคะ วันนี้เราได้ในส่วนของคำสั่งที่เป็นคำสั่งให้ก้อนเมฆนะคะ สามารถเคลื่อนที่ ได้ นะคะ ลักษณะของการเคลื่อนที่ของวันนี้ที่ครูปาอยากให้เด็กๆไปลองทำนะคะ ก็คือการเคลื่อนที่ไปชนขอบนะคะ ชนขอบแล้วกลับ ชนขอบแล้วกลับ นะคะ เด็กๆก็ไปเลือกว่าเด็กๆจะเขียนคำสั่งนี้ให้กับสไปร์ตัวไหน อย่าลืมนะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเด็กๆเขียนให้ก้อนเมฆ ก้อนเมฆก็จะเคลื่อนที่ เขียนให้พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ก็จะเคลื่อนที่ เขียนให้ตัวคน คนก็จะเคลื่อนที่นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ไปดูว่าจะให้ตัวไหนเคลื่อนที่ โอเคไหมคะ แต่ว่าการเคลื่อนที่นะคะ วันนี้ที่ครูปาให้ไปเนี่ย ครูปาให้ในลักษณะของการเคลื่อนที่ไปชนขอบ นะคะ การเคลื่อนที่ไปชนขอบนะ ยังไม่ได้ให้คำสั่งอื่นนะคะ แต่ถ้าเด็กๆอยากไปลองดู อยากไปลองเปลี่ยนก็ได้ ครูปาไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ลองเปลี่ยนลองเล่นดูนะคะ เนาะ แบบนี้เห็นไหมคะ เคลื่อนที่ชนขอบ และได้อีกหนึ่งคำสั่งก็คือคำสั่ง forever นะคะ ที่เป็นการทำงานตลอดเวลา ทำซ้ำแบบเนี้ย ก็คือเคลื่อนที่ไปชนขอบ เด้งกลับมา ชนขอบ เด้งกลับมาแบบนี้เสมอ นะคะ อ่ะ โอเคนะ น่าจะพอเข้าใจนะคะ อย่าลืมเด็กๆไป เขียน code นะคะ ไปลองดูเนาะ ทีนี้ ถ้าเราเขียน code ผิดล่ะครูปาเราทำยังไงนะคะ เด็กๆสามารถนำ code พวกนี้นะคะ นี่นำ code เหล่านี้ เด็กๆอยากเอา code if ตัวนี้ทิ้ง เด็กๆก็คลิกลากมันออกมาค่ะ นะคะ ลากออกมาแล้วก็ เอามาอยู่ฝั่งซ้ายเหมือนเดิมแล้วก็ปล่อย เห็นไหมคะ มันคือการเอาคำสั่งไปทิ้ง นะคะ แบบนี้เนาะ แต่ถ้าอยากลบทั้งหมดเลย เด็กๆก็คลิกค้างไว้แบบนี้เลยค่ะ ตั้งแต่ต้นเลย แล้วก็ทิ้งไปแบบนี้เลย นะคะ โอเค อันนี้คือวิธีการ เขียนคำสั่ง นะคะ แต่อย่าลืมนะครูปาย้ำนะคะว่าครูปาพาเขียนคำสั่งแค่ ให้ ก้อนเมฆนะคะ ชนขอบลอยกลับมา ชนขอบลอยกลับมานะคะ ส่วนคำสั่งที่เป็นตัวอื่นๆ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในครั้งถัดๆไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าให้ code หลายๆอย่างไป เดี๋ยวเด็กๆจะสับสน นะคะ โอเคนะ อ่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครูปาก็หวังว่าเด็กๆจะได้ประโยชน์จาก การสอนเขียน code ของครูปาวันนี้นะคะ ถ้าเด็กๆลองทำแล้วมีข้อสงสัยติดปัญหาตรงไหน เด็กๆสามารถสอบถามครูปาเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ ครูปายินดีจะแนะนำนะคะ แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมให้นะคะ แล้วก็ใครที่ยังวาดตัวฉากไม่เรียบร้อย หรือตัวสไปซ์อะไรยังไม่เรียบร้อยนะคะ ในระหว่างการเขียน code นะคะ ตัวงานนี้เราสามารถแก้ไขได้ตลอดเวลา นะคะ งานโปรเจกต์นี้ของเราเราสามารถแก้ไขได้ตลอดเวลาเลยนะ เด็กๆไปทำตัว backdrop นะคะ ให้ครบทั้ง 4 backdrop ได้เลย นะคะทำให้ครบทั้ง 4 backdrop ใครยังวาดตัวละครไม่ครบก็วาดให้ครบได้เลยนะคะ ใครอยากวาดเพิ่มเติมขึ้นมาอ่ะก็วาดเพิ่มเติมขึ้นมาได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปวิดีโอถัดๆไปนะคะครูปาก็จะมาสอนการเขียน code อื่นๆอีกนะคะ การใส่ การเคลื่อนที่อีกในรูปแบบนึงที่เป็นการหมุนการ turn นะคะ หรือการสุ่มตำแหน่งอะไรเงี้ย เดี๋ยวครูปาจะมาแนะนำให้เด็กๆเนาะ จะได้เอาไปใช้ในตัว My Story ของเราได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ